หลังจากจ่ายค่าไอติมกับเครื่องดื่มไปในราคาสูงกว่าข้าวสารหนึ่งกระสอบ ก็พาร่างอันบอบช้ำและกระเป๋าตังค์อันบอบบางออกเดินทางแสวงหาความรู้ ที่หมายคือพิพิธภัณฑ์ที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในเยอรมัน Munich Resident อันเป็นพระราชวังเก่าที่เก็บเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ในอดีตอย่างสมบูรณ์ ที่จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้และห้องต่างๆมากมาย แต่ที่น่าตื่นใจคือห้องอาหาร ทั้งมีดช้อนจานชาม ล้วนทำด้วยทองคำ ประมาณว่าเป็นการป้องกันการวางยาพิษอะไรประมาณนั้น ช่างสมกับคำเขาว่ายิ่งใหญ่ยิ่งต้องระวังตัว ภาพวาดสีน้ำมันและจิตรกรรมฝาผนังต่างบอกเล่าเรื่องราวของการทำศึกสงครามของผู้นำที่เกรียงไกร ภาพสนามรบที่มีการเข่นฆ่าเสียเลือดเสียเนื้อและน้ำตานำมาซึ่งความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ มีเสียงใครก็ไม่รู้ผุดขึ้นมาใจความว่า ฆ่าคนตายหนึ่งคนคุณคือฆาตกร แต่ถ้าฆ่าคนเป็นหมื่นเป็นแสน คุณจะกลายเป็นมหาจักรพรรดิ การเหยียบซากศพขึ้นมาเป็นใหญ่ ไม่น่าจะใช่วิถีแห่งผู้เจริญแล้ว แต่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกดีที่เวลานี้กลับยังมีผู้กระหายสงคราม ออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วก็เดินโซซัดโซเซ ออกมาหาอาหารง่ายๆกินกัน ก่อนกลับไปเอากระเป๋าที่ฝากไว้ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนออกมาจะต้องมองหาห้องน้ำเพื่อฝากความทรงจำเอาไว้ ก่อนจะออกมารอรถไฟ สถานีต่อไปคือ มิลาน
Wow.